นี่เจ้านายแน่ใจแล้วนะ ว่าเจ้านายจะมาเป็นหมอฝึกหัดที่นี่นะ แน่นอนสิเหมียวซัง ฉันน่ะ เต็มร้อยเลยนะวันนี้น่ะ รับรองเลยว่าคนไข้ที่ผ่านการรักษาจากมือของฉันเนี่ย จะต้องหายดีเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะ แน่ใจนะ สัญญาณเตือนมาแล้วอะประกาศค่ะ ตอนนี้มีคนไข้หนีออกจากห้อง ICU ขอให้คุณหมอและพยาบาลทุกคน ตามคนไข้กลับเข้าห้อง ICU ด่วนค่ะ เอาละเหมียวได้เวลาทำหน้าที่ของเราแล้ว แล้วคนไข้หน้าตาเป็นยังไงล่ะ ดูจากประวัติแล้วก็การเดาแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนไข้นั่นแหละเหมียว นี่มันหลักการเดาชัดๆ เอาเป็นว่ารีบไปก่อนดีกว่า อย่ามัวแต่มาถามเลยว่าคนไข้เป็นยังไงน่ะ เดี๋ยวก็เจอเองแหละ น่าจะเป็นคนที่แตกตื่นน่ะคนนั้นไงดูแตกตื่นน่ะ
ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยในวันนี้นะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ หยุดก่อน
ใครก็ได้ช่วยฉันที
ฉันรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เป็นอะไรนะ
ฉันกลัวเข็มเก็บเข็มไปเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว
ฉันบอกให้เก็บเข็มไง
เจ้านาย ดูเขาผวามากเลยนะเหมียวว่าใช่คนนี้แน่นอนเลย นั่นน่ะสิเหมียว เราไปตามคนไข้คนนั้นดีกว่า อย่าเพิ่งหนีสิคะ เอาไงดีล่ะทีนี้ ที่รู้ๆไม่ใช่ห้องนี้เจ้านายเขาวิ่งไปทางโน้นอ้าวเหรอ เอ๊ะ นั่นเขาทำอะไรน่ะ
เก็บเข็มหรือยังคะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันคุณหมอคะช่วยหนูด้วย เฮ้ยใจเย็นๆนะคะ คนไข้ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกค่ะ เราแค่อยากจะรักษาคุณ ให้หายจากอาการป่วยเท่านั้นเอง
แน่ใจนะ ฉันกลัวมากเลยนะ แมวน้ำตัวนั้นมันน่ากลัวมากเลยนะ อย่าพาฉันไปหามันอีกล่ะ
ใจเย็นค่ะคนไข้
สวัสดีฮะพี่ นี่ไงล่ะแมวน้ำตัวนั้นน่ะ พี่ฮะ ผมป่วยนะฉันไปก่อนแล้วนะ พี่ฮะ ผมรู้สึกปวดตา
ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องจ๋า เดี๋ยวพี่จะรักษาให้เองนะ เอาเป็นว่าน้องชื่ออะไรอะ
ผมชื่อแมวน้ำพี่ช่วยเก็บเข็ม ผมกลัวเข็มนะฮะพี่
นี่จ้ะกินนี่แล้วอาการจะดีขึ้นนะ
ผมไม่ค่อยอยากจะกินยาเท่าไหร่นะฮะ พี่ฮะ ผมไปก่อนนะ พอดีว่าผมมีธุระนะ พี่เอามีดออกมาทำไมฮะ
น้องคะ พี่หยิบผิดนะเจ้านายน่ะเด็กหนีไปแล้วนะก็ฉันหยิบผิดนี่นาเหมียวซัง
รีบไปตามน้องคนนั้นเลยท่าทางจะป่วยหนักมากด้วยนะพี่ฮะอย่าทำผมนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะน้องแมวน้ำ มากับพี่นะแล้วพี่จะทำการรักษาให้เอง
แน่ใจนะคะพี่ว่าแต่พี่มีขนมหรือเปล่า ผมเกลียดเลือดอันนี้ที่สุดเลยนะคะ อะไรกัน
อ้าวคนไข้อยู่นี่เหรอเนี่ยนี่ไงคนไข้ที่หนีออกจากห้อง ICU น่ะ midori ช่วยกันจับสิ
ผมไม่ได้หนีนะคะอย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผมทำไมอย่างนั้นล่ะก็ผมจะ
อย่าทำอะไรนะ นี่มันอะไรกันแย่แล้วล่ะ midori ฆ่าเด็กนะแย่แล้วทุกคน midori ฆ่าเด็กฉันเห็นเต็มตาเลยเนี่ยเด็กตายเพราะฝีมือแมวตัวนั้นนะโอ้อยู่ไม่ได้แล้วเงินดี midori ฆ่าเด็ก อะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะเจ้านายนั่นน่ะสิเหมียวแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย2 ชั่วโมงต่อมาเจ้านายไหวไหมเนี่ยก็บอกตามตรงนะเหมียวฉันรู้สึกปวดหัวมากเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
ไอ้ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าเข้าใกล้แมวน้ำตัวนั้นน่ะฉันละผวามาก่อนเธอตั้งนานน่ะคุณ midori คะเชิญทางนี้เลยค่ะขึ้นบนเตียงนะคะเราจะพาคุณไปรักษา
อะไรแวบๆนะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะอ้าวรออยู่ตรงนี้สักครู่นะคะฉันจะไปเอายามาให้คุณนะคะ
เหมียวเห็นอะไรแวบๆก็ไม่รู้ใช่แล้วล่ะเหมียวฉันเองก็เห็นเหมือนกันนะ รู้สึกได้เลยว่ามันมีลักษณะคล้ายคลึงกับ แมวน้ำน่ะ
นี่ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะว่ามัน
<laughs>
สวัสดีหนูเป็นอะไรมาล่ะ
นี่มันน้องแมวน้ำคนนั้นที่ตายต่อหน้าต่อตาแล้วใส่ร้ายเรานะใช่แล้วล่ะเหมียว คือว่าช่วยออกไปไกลๆได้ไหมคะ
อ้าวทำไมกลัวหมออย่างนี้ล่ะหนูแล้วหมอจะรักษายังไงล่ะ <coughs> โอ้ยหมอก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะขึ้นเตียงเถอะนะไม่ต้องกลัวหมอหรอกเอานี่ยาวิเศษอ้าวทำไมไม่รับยาล่ะ
ขอโทษนะเก็บมาแล้วนะ
นั่งบนเตียงนะ <coughs> เดี๋ยวหมอจะพาไปรักษา กินยาซะสิ
กินแล้วกินแล้วไม่เห็นอร่อยปาทิ้งไปเลยเจ้านาย
อ้าวนิสัยอย่างนี้เนี่ยเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะจ๊ะหนู นั่งดีๆนั่งดีๆ
เจ้านายเอายังไงดีล่ะแมวน้ำตัวนี้น่าจะเป็นแมวน้ำตัวเดียวกันกับตัวนั้น
อะไรนะอะไรแมวน้ำตัวไหนล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ใครก็ได้ช่วยฉันทีโรงพยาบาลแห่งนี้มันโรงพยาบาลบ้า
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
อะไรกันเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะเจ้านาย
อะไรนะหนูเอ้ย โอเคโอเคหมอจะพาไปที่เตียงแล้วกันนะอ้าวเข้าไปนอนดีๆล่ะ
น่ากลัวนะเนี่ยโรงพยาบาลแห่งนี้มีแต่คนบ้าทั้งนั้นเลยนะนั่นน่ะสิเหมียว
อ้าวทีนี้ก็เตรียมตัวให้ดีนะหมอวางยาไว้ตรงนี้นะอ้าวต่อสายน้ำเกลือให้ก่อนโอ้โห ก็นอนนิ่งๆสิอย่าดิ้นอ้าวมาหมอจะต่อสายน้ำเกลือให้นะตรงนี้ละกัน เลือดของเธอมันก็จะไหลเข้าไปในหลอดเองนะ
สายน้ำเกลืออะไรเลือดไหลเข้าไปในหลอดนะไม่เอาหรอกเราทำไงดีล่ะเหมียวเราจะหนีไปยังไงล่ะคุณหมอก็อยู่ตรงนี้พยาบาลก็อยู่ตรงนั้น
งั้นเราก็เนียนไปก่อนละกันนะ
จะดีเหรอเหมียวแล้วถ้าเกิดว่า หมอแมวน้ำคนนั้น มาผ่าหัวใจเราออกไปเอาไปขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นล่ะเหมียว
เหมียวก็กลัวเหมือนกันนะเหมียวยิ่งหายากอยู่ด้วยนะเนี่ย
เอาไงดีอะ
ไม่รู้เจ้านายตอนนี้เหมียวไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
เอางี้ดีไหมเหมียวเราหาจังหวะเหมาะๆแล้วเธอเนี่ยก็วิ่งออกไปก่อนเลยนะ
สวัสดีครับคนไข้อ้าวเป็นอะไรมาล่ะครับเนี่ย
เป็นไข้นิดหน่อยนะเมื่อวานตากฝนนะ
ก็ขอให้หายไวๆนะครับอ๋อนี่เป็นคนไข้ในความรับผิดชอบของคุณหมอแมวน้ำนี่นะคุณหมอแมวน้ำนะครับเป็นคุณหมอที่รักษาได้ดีมาก
เจ้านายมันมาแล้วตัวนี้เลยใช่เลยเนี่ย พี่ฮะพี่จำผมได้หรือเปล่าพี่อยากกินเลือดอันนี้ไหมฮะผมแบ่งเลือดให้พี่เราจะได้มาเป็นเพื่อนกันตลอดไปอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ตลอดไปนะฮะไม่เอานะ ไม่เอาพี่ฮะอยู่กับผมเถอะนะฮะ ไม่เอาไม่เอา
คนไข้เป็นอะไรไปน่ะ
พี่ฮะอย่าทิ้งผมไป ไม่เอานะ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วโรงพยาบาลบ้าแห่งนี้นะเหมียว
ออกแล้วออกเร็วรีบไปรีบไปเอ๋เตือนคุณพยาบาลคนนั้นเร็ว สวัสดีจ้ะหนูมีอะไรหรือจ๊ะ คือว่ามีแต่คนบ้าคนบ้าอะไรจ๊ะไม่มีหรอกลืมไปว่าพยาบาลก็น่าจะบ้าด้วยนี่นะแล้วเจ้านายมาฝึกงานเป็นหมอที่โรงพยาบาลบ้านี้ได้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
เหมียวอย่าโทษฉันสิ โอเคได้เวลาแล้วล่ะเตรียมตัวเตรียมเครื่องมือให้พร้อม
ได้เลยครับคุณหมอ
อ่ะคนไข้จับให้นอนนิ่งๆหน่อยสิ ฉันจะทำการผ่าตัดสมองเดี๋ยวนี้ล่ะ
อย่าทำอะไรผมเลยนะฮะผมยังเด็กอยู่เลย
จับคนไข้ให้นอนนิ่งๆทีสิอย่าดิ้นได้ไหมเนี่ยเด็กคนนี้ดิ ก็ใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องซินซินด้วยนะคะ โอ้โหภาพนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ สังเกตที่หางของพี่ซีนะคะ มีหางโผล่มาด้วย น่ารักสุดๆเลย เอ๊ะเหมียวซังของเรานะคะ มีหัวใจฟรุ้งฟริ้งด้วย เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้